ว่าเราปล่อยให้หญ้า ในบริเวณโคนต้นรกในลักษณะเช่นนี้มันก็จะเกิดอะไรขึ้นมา สิ่งสำคัญที่เราจะต้องระมัดระวังในฤดูฝนนี่ก็คือ เชื้อรา เชื้อราที่เรา กลัวกันมากที่สุดก็คือเชื้อไฟ เชื้อราไฟทอปเทอร่านะครับ มันก็จะระบาดในช่วงฝนนี้ อันนี้ก็คือลักษณะของโคนต้นที่เรากำลังจะเคลียร์ออก นะครับ ในตำราส่วนมากแล้วเราเขาก็จะบอกให้เราคุมโคนต้น ในช่วงฤดูแล้งนะครับเพื่อรักษาความชุ่มชื้น แต่ก็ไม่เคยบอกว่าจะต้องเอา พวกหญ้าพวกวัสดุเหล่านี้ออกเมื่อไหร่ เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งนั้นมันก็ย่อยผุพัง ไปตามกาลเวลา แต่ถ้าเป็นหญ้าแล้วมันยังขึ้นอยู่ลักษณะเช่นนี้และก็จะงอกงามด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็จะทำให้พื้นดินของเราบริเวณที่อยู่ใกล้โคนต้นนั้นชุ่มตลอดเวลา เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้การหมุนเวียนของน้ำหรือการระเหยของน้ำบริเวณโคนต้น เป็นไปได้เป็นไปได้อย่างยากลำบากนะครับ จึงเกิดปัญหาก็คือความชื้นเกิน เมื่อความชื้นเกินก็จะสะสมมากจะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีทำเราก็ใช้มีดนะครับ หรือขอเกี่ยว สางนะครับ ดึงพวกนี้ออกมาให้ ให้เตียนโล่งอย่างลักษณะนี้นะครับ ให้เห็นผิวดินเลย ถ้าหากว่าเราทำช้านะครับ เชื้อราเหล่านี้มันก็จะระบาด ทำให้โคนต้นของเรานั้น เกิดอาการเป็นแผลฤดูฝนนี้ให้รีบเคลียร์โคนต้นนะครับเคลียร์โคนต้นก็คือการเคลียร์หญ้าออก ทำพื้นให้แห้งนั่นเอง นะครับบางต้นที่ผมทำช้าไป ก็จะทำให้เกิดเชื้อไฟท็อปเชื้อราไฟทอปเทอร่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ วิธีทำทำอย่างนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ในส่วนที่เป็น หญ้านี้เราก็เอาออกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบริเวณโคนต้นนี้นะครับมันก็จะชื้นนะครับ มันจะชื้น เพราะฉะนั้นเมื่อฝนมา เราก็ควรจะรีบทำนะครับและบริเวณนี้เราก็อย่าให้เป็นน้ำขังนะครับ อย่าให้น้ำขังเพราะ เราก็ดูว่ามีหลุมมีร่องอะไรหรือเปล่าพยายามให้ หลุมร่องทั้งหลายนั้น อยู่ห่างๆต้นนะครับ แม้แต่ระบบน้ำก็เช่นเดียวกัน เอาไว้ห่างๆต้นก็จะดีนะครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์โล่งแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่เราควรจะทำก็คือ อาการที่เราจะต้องทำให้แดดนั้น ส่องทะลุถึงโคนต้นก็คือการตัดแต่งกิ่งไม่ให้แสงนั้นส่องถึงพื้นนะครับเราก็ควรจะมีการตัดแต่งไปเล็กๆน้อยๆเพื่อให้แสงแดดส่องถึงพื้นด้วย นะครับครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่อาจได้รับผลกระทบจากการที่เรา ปล่อยให้หญ้าหุ้มโคนนะครับอันนี้คือตัวอย่างของต้นอะโวคาโดที่เราปล่อยให้ หญ้าขึ้นรกแล้วไม่ ทำความสะอาดบริเวณโคนนะครับจึงทำให้บริเวณโคนต้นนี้เกิดเปลี่ยนสีเป็นสีดำคล้ำแล้วก็มีบาดแผลในลักษณะนี้ จนเชื้อเชื้อราเข้าเข้าทำลาย อันนี้ก็จะทำให้ต้นยืนตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นพึงระมัดระวังเชื้อรานี้จะบาดจะระบาดตอนช่วงฝนนะครับไม่ว่าฝนหนักฝนน้อยฝนอะไรพวกนี้นะครับ สิ่งที่จะประกอบกันก็จะมีอยู่สามอย่างก็คือหนึ่งแสงแดด สองความชื้นสามระบบน้ำของเราถ้าหากระบบน้ำของเรานะครับ ออยู่ใกล้ต้นประเภทนี้นะครับตอนนี้ผมนำออกแล้วนะครับเอาไว้ห่างๆต้นแล้วนะครับแล้วนำไปฝังใต้ดินแล้วก็เลยมองไม่เห็นนะครับ ก็จะทำให้ เชื้อรานี่เข้าทำลายต้นได้ง่ายนะครับเมื่อเข้าทำลายต้นเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราจะสังเกตเห็นก็คือว่าผิวเปลือกนะครับตรงบริเวณโคนนี้อาจจะมีสีดำชัดเจนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าบริเวณผิวปกติเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นสีผิวปกติเป็นลักษณะนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาอายายาเชื้อรามาทาแล้วก็มาใส่นะครับทำให้เราเสียเวลาซ้ำซากแล้วก็เสียเงินเสียทองด้วยนะครับ นะครับก็ฝากเตือนเอาไว้สำหรับ ชาวสวนทุกคนนะครับไม่ว่าท่านจะปลูกผลไม้อะไรก็จะมีปัญหาคล้ายๆกันนะครับถ้าหากเราปล่อยโคลนรกอย่างนี้ก็จะเกิดปัญหารีบไปสะสางโคลนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ